ครับสวัสดียามเช้าครับ อันนี้ก็จะมารีวิว คูโบต้า DC93 ที่ลูกค้าเพิ่นได้มา ให้ทางอูขยายปากครับ มันก็จะเป็น สเต็ป ขนาดของรถ95โดยจะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งลูกเกลียวดันครับ เกลียวดันสแตนเลสจากทางอู แล้วก็ ปากปูเลสนะครับ คือพื้นท้องเป็นเลส อันนี้อาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่า ไม่ได้ใส่ ไมค์กันสั่นในการถ่ายนะครับ ข้างหลัง นี่คือด้านหลังครับก็จะเป็นเลสแล้วก็จะมีชุดข้อสปริงจากทางอูครับ นี่คือเดี๋ยวจะถ่ายดูระยะด้านข้าง ในการว่ารถ93เมื่อขยายแล้วทางอูจะ เฮ็ดประมาณทรงไหน นี่คือด้านขวาของตัวรถครับ ก็จะยื่นออกมาจากรถประมาณนี้ เราจะเบิ่งด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายก็อยู่ประมาณนี้ครับ ที่ อูเฮ็ดก็คือ จะรักษาคือ balance ระยะของปากกับล้อกับตัว track ครับ จะบ่ได้ตาม step ของเก่าหาเลยเพราะของเก่าหาฝั่งซ้ายจะยื่นหลาย ตัวนี้เขาจะเฮ็ดในเพื่อ เวลา ที่ลูกค้าไปเจอ แถวบ้านเขาก็จะมี บางพื้นที่มันจะมีครับต้นยูคา อยู่ตาม ถนนที่ไปหน้าครับ ถ้ายื่นเยอะฝั่งซ้าย รถมันก็จะไปยากนิดนึง ก็เลยพยายามเพื่อให้มัน ปากมัน balance กันที่สุด นี่ครับด้านหน้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ จะแนะนำให้สำหรับคนที่ อยากเฮ็ดเองหรือว่าพอมีความรู้ในอยากเฮ็ดนะครับตัวนี้ครับ จุดนี้ ถ้าเราไปใส่ห้องเก่าหาเลย มันจะบ่ได้ องศาหนวดกุ้งมันจะ ง่ำเข้าไปข้างหน้านะ เขาต้องแก้ตัวนี้ครับ ให้ไม่ได้องศาตามเดิมมันเพราะว่า แขนตัวนี้มันจะบ่เป็นแขนตรงมันจะเป็นลักษณะแบบของ105ของเก่าหามันจะเป็นแขนตรงมา แขนตัวรับลูกสางนะครับ รับลูกคุยลูกดาวนี่ เขาต้องแก้จุดนี้สำหรับคนที่จะเพจเองนะครับ คือตั้งองศาให้มันได้ตามตัวเก่ามัน เพื่อองศาหนวดกุ้งมันจะได้บ่เพี้ยน ตัวนี้ก็ จะส่งลูกค้าแล้วครับ ก็เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย ตัวนี้รถได้3 ปีครับ ปีนี้ปีที่3คือเจ้าของเพิ่นอยากขยายให้มันเป็น95เพราะว่ามันพื้นฐานรถมันใกล้เคียงกับ95เพราะปากเดิมค่อนข้างจะแคบแล้วก็จะเหยียบเข่าฝั่งขวาครับ จะเหยียบเข่า เกือบเหยียบเลยล่ะถ้าหน้าตมก็คือ เข่า ตมเนี่ยจะมาทับใส่เข่าเวลาเขาเปิดเป็นหน้าแรก นี่ครับ สำหรับใครที่สนใจหรือว่าลูกค้าใดที่สนใจครับ ก็ติดต่อได้ที่เพจอู ส.รุ่งเจริญการช่างแล้วก็เบอร์โทรก็อยู่ในเพจเลยครับ สำหรับเรื่องราคา ตัวนี้ ทางอูเฮ็ดไปอยู่ประมาณ 40,000 เกือบปลายครับ 40,000 กว่าๆแล้วแต่อุปกรณ์แล้วแต่ วัสดุที่ลูกค้าเพิ่นต้องการคือกัน เลือกใส่กันอันนี้เพิ่นเน้นเป็นทรงเดิมโรงงานครับคือหนวดกุ้งก็คือเป็นหนวดทรงเดิม รถก็จะเป็น DC 93 Cabin ตู้แอร์ครับ เพราะว่ารถของ93เดิมๆมันจะปากกว้างอยู่2 เมตรในช่องปากอยู่ประมาณ2 เมตร4 เซน4 เซนครับช่องปากตัวนี้มันจะเป็น ซ้ำของ95เลย ตัวเล่าหัวจรวดเล่าใบมีดเขาจะใส่มันของเก่าหาก็คือลูกค้าสามารถซื้ออยู่นำศูนย์บริการของคูโบต้า ได้เลยครับเปลี่ยนใส่ได้เลยเวลามีปัญหาหรือมีอย่าง นี่ก็คือรวมๆ ที่ว่าอูได้เฮ็ดไป รายละเอียด ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ครับ ที่อูส.รุ่งเจริญการช่างเบอร์โทรกะ 095 128 0087 ครับ ก็ขอจบการรีวิวแค่ เพียงเท่านี้ครับ ฝากกด Subscribe ติดตามที่ช่องรถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ ด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ